มาวันนี้ครับครัวนายพลพาแซ่บเสนอเมนูยำขนมจีนเส้นอบแห้งนะครับ อยากจะบอกว่าคือทำง่ายมาก และเส้นที่ผมเลือกใช้คือเป็นเส้นขนมจีนอบแห้งของแบรนด์แซ่บก๋อของฝากจากเมืองเลย วันนี้ก็ลวกไปเลยครับทั้ง1ห่อไปเลยนะครับ จุกๆ อยากจะว่า1ห่อเนี่ยได้เยอะมาก และลวกก็คือตั้งน้ำเดือดๆนะครับ แล้วก็เอาเส้นขนมจีนอบแห้งลงไปลวกแค่5นาทีพอนะครับ เนี่ยลวกแค่5นาทีแล้วก็นอกด้วยน้ำเย็นแล้วก็มาม้วนจับจีบไม่ต้องดราม่านะครับ เพราะว่าเราทำอย่างนี้เองไม่ได้ใส่ถุงมือ ก็ประมาณนี้ครับม้วนหรือคนจะไม่ม้วนตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำก็ ทำเมนูได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ และวิธีทำน้ำยำขนมจีนก็ง่ายมากครับ ต้มน้ำปลาร้าปรุงรสตามใจชอบเราเลยว่าชอบรสไหน ก็คือ แค่นั้นเองครับ พอต้มน้ำเสร็จก็จะลวกผักลวกปลาหมึกลวกกุ้งหรืออะไรที่เราจะ กินนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ปรุงด้วยพริกป่น น้ำปลามะนาวแล้วก็ผัก เนี่ยครับแล้วมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน คืออยากจะบอกว่าเส้นขนมจีนของแบรนด์อบแห้งของ แซ่บก๋อเนี่ยคือเส้นของเขาคือเส้นเล็กเหนียวนุ่ม และที่สำคัญคือมันไม่มีกลิ่นเหม็นหืน เพราะเคยกินมาหลายแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยจะมีกลิ่นเหม็น หืนบ้างหรืออับชื้นอะไรเงี้ยครับ แต่ของแซ่บก๋อเนี่ยคือไม่มีกลิ่น และที่ชอบจริงๆคือของเขาคือมันเส้นเล็กเหนียวนุ่มและทำง่ายมาก นะครับ และอยากจะบอกว่ามันง่ายในการ กิน เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเข่งมาเนี่ยกินไม่หมดก็คือเน่าเสีย แต่ว่าเส้นอบแห้งเนี่ยเราจะกินแค่ไหนคือลวกแค่พอกินนะครับ แค่นั้นเองมันง่ายมากและสะดวก ถ้าถามผม มันเป็นวิธีที่ประหยัดอีกทางหนึ่งนะ บางทีเราไปซื้อเข่งมากินไม่หมด มันก็ต้องทิ้งไง แต่นี่เราลวกพอกินพอนะครับ